คุณผู้ชมครับหลังจากที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะครับ นี่ก็คือเป็นการประจูประเอาไว้นะฮะคำว่าประจูประบ้านผมก็คือ ไถ เพื่อจะ ให้ตอสั่งนะฮะที่ ทำการเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับจริงๆไม่ต้องไปเผาก็ได้นะครับแต่ว่าคน รุ่นนั้นนะฮะ <laughs> รุ่นนั้นก่อนนั่นนะ ไปทำไปไปเผาอะนะไปเผาตอซังซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยการใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดจากตอซังข้าวนะฮะ ไม่จริงไม่ต้องไปเผานะครับแต่เขาบอกเอ๊ะถ้าไม่เผาจะทำยังไงคุณหนุ่มเพราะว่ารถไถมัน อ่ามันไม่สามารถที่จะไถได้เพราะว่ามันต้องติด อย่างเงี้ยมันติดอย่างเงี้ยแล้วมันมันมัน มันไปไม่ได้นะฮะมันไปไม่ได้มัน ไถไม่ได้ ง่ายๆครับถ้ามันไถไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหานะครับเปิดน้ำเข้านาสิครับไถได้และอย่าง ซังข้าวเนี่ยก็เป็นปุ๋ยชั้นดี แต่ดีอย่างหน่อยที่ว่าพอรณรงค์ไปเยอะๆเนี่ย ทุกคนก็เห็นว่าเออใช่มันเป็นประโยชน์จริงๆ ก็มันเป็นปุ๋ยฮะ มันเป็นปุ๋ยเพื่อเราจะได้ทำนาต่อไปแต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำนาปรังนะฮะที่นี่คือบ้านโคกกระชาย ไม่ได้ทำนาปรังครับเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแบบเต็มที่คุณผู้ชมดู ความแห้งแล้ง อากาศร้อนจนทำให้ดินเนี่ยเป็นผงได้เลยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยดินเป็นผงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าแล้งนี้จะแล้งอีกยาวนานขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าบริเวณที่เห็นเนี่ยที่ไม่ได้ทำนาปรังเพราะพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยครับ ไม่ได้ติดกับท้องน้ำไม่ได้อยู่บริเวณที่จะ มีการปล่อยปล่อยน้ำเพื่อจะไม่ให้ทำนาปรังนะฮะแต่ถ้าเป็นแถวบ้าน เทนมีบ้านคาบบ้านอะไรแถวนั้นเขาเหมาะเขาก็ติดอ่างนะฮะอ่างก็ปล่อยน้ำมาก็สามารถที่จะทำนาปรังได้แต่ที่นี้ไม่ได้ แห้งแล้งแบบนี้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือเป็นการไถ ไถเพื่อ ถ้าถ้าถ้าเป็นคนสุรินทร์บ้านผมก็คือไถเพื่อให้ ดินเนี่ยเขารับออกซิเจนและฆ่าเชื้อไปในตัวครับก่อนที่จะไถและทำนาจริงนะฮะเนี่ยผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาชมดูว่า จริงๆไม่ต้องเผาก็ได้นะ ตอซังเนี่ยไม่เผาดีที่สุดเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยฮะ เนี่ย ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากกว่าก็เลยทำคลิปมาบอกคุณผู้ชมบางคนก็ว่าอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วก็ทำอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้วใช่ครับ แต่ผมสนับสนุนแบบนี้มากกว่าผมชอบเกษตรอินทรีย์ฮะ ผมไปที่ไหนที่ทำเกษตรอินทรีย์ผมชอบไปถ่ายทำผมชอบไปเยี่ยมชมผมชอบนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมมากกว่าเพราะอะไร ประโยชน์ถึงลูกหลานครับแต่ถ้าเราใช้เคมีไปเรื่อยๆดินมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าใช้อินทรีย์วัตถุแบบเนี้ย มันไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะฮะดินก็ เรียกว่ามีปุ๋ยมีอะไรอยู่ในตัวไม่ทำลายหน้าดินไม่ทำลายแบบ สารอาหารที่อยู่ในดินเพราะฉะนั้น จะปลูกอะไรก็ได้ ไม่ปลูกข้าว ปลูกอ้อยก็ได้หรือปลูกอะไรได้หมดอะดินมันมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมดูอันอย่างเงี้ยผมส่งเสริมมากเพราะว่า เห็นว่าเป็นประโยชน์มากกว่าครับ